สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็มาพบกับโอ๊ตนะครับ ที่ถนนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง ตรงบริเวณนั้นนะครับ มีความลึกลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเมื่อคืน exactly คือเมื่อคืนนะครับ โอ๊ตได้เกิดเหมือนกับว่านิมิตนะครับ มีความฝันอย่างหนึ่งนะคะ ตอนเช้า โอ๊ตได้ฝันอะไรที่ประหลาดมากนะครับว่า สถานที่ที่แห่งหนึ่งที่โอ๊ตเคยมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีผู้คนนะครับในความฝัน ซึ่งมันก็คือบริเวณนี้นี่เองนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็อยากจะไปศึกษาประวัติว่าตรงนี้คือที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณในย่านของเมืองเก่าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถนนฝั่งตรงข้ามเป็นถนนอารักษ์นะครับ ซึ่งโอ๊ตก็มีความสนใจจุดนี้นะครับว่าคืออะไรแล้วโอ๊ตจะไปศึกษาดูว่านี่คืออะไรเอ่ย หรือว่าเราจะหลุดมิติข้ามภพข้ามชาติมาอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ รถเยอะเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้เชียงใหม่รถเยอะแล้ว หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับ เชียงใหม่ก็คึกคัก เลยทีเดียวนะครับ ต้องหาจังหวะในการข้ามถนนไปนะครับ ครับโอ๊ตก็ได้ข้ามจากฝั่งนู้นมาแล้วนะครับ ซึ่งทางฝั่งนู้นก็จะมีเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็โรงพยาบาลเชียงใหม่รามอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วฝั่ง ทางนู้นก็จะมีวัดปันเสาอยู่นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ตอนที่โอ๊ตมาถึงใหม่ๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณที่ รู้สึกว่าเหมือนจะเงียบนะครับ แล้วก็ มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนในฝันเดะเลยนะครับ ก็เลยว่าเอ๊ะงงว่าตรงนี้คืออะไรนะครับโอ๊ตก็เลยอยากจะ ย้อนไปอ่านประวัตินะครับ ว่าตรงนี้คือที่ไหนนะครับ ซึ่งตอนที่โอ๊ตมาถึงใหม่ๆมันจะมีความรู้สึกว่า พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ อยู่ในระหว่าง ที่เป็นอาทิตย์อัสดงหรือว่าเวลาพลบค่ำอย่างนี้นะครับ ตอนที่โอ๊ตฝันน่ะ ตอนนั้นณตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าวังเวงไม่มีผู้คนนะครับ โอ๊ตก็เลยอยากลองมาพิสูจน์ที่นี่ว่าเป็นสถานที่แบบไหนนะครับ พอเดินไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแจ่งคูเมืองนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น กำแพงเมืองเก่านะครับ แล้วก็มีคูเมืองมีน้ำ มีดอกบัวนะครับ แล้วก็ถ้าเดินไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ จะเป็นแจ่งหรือว่ามุมเมืองโบราณนะครับ ก็โอจะไม่สต็อปกล้องไว้นะครับ แต่จะได้ FC หรือว่า ท่านผู้ชมนะครับ จะได้เดินไปตามกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเทศบาลนะครับก็ได้ ดูดน้ำออกไปนะครับ จริงๆแล้วน้ำจะเต็มล้นปรี่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่ามีเหมือนมีการทำความสะอาดแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ แถวนี้นะครับย่านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ครั้นเมื่อ <laughs> ไม่มีสถานการณ์โควิดนะครับ เชียงใหม่เวลามีงานสงกรานต์นะครับ ตรงนี้เต็มไปด้วยผู้คนหมดเลยนะครับ ทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ก็จะเป็นเมืองเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีกำแพงเมืองอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นกำแพงเมืองที่ยังมี ซากปรักหักพัง และก็เป็นที่จารึกอยู่ว่ายังมีเมืองเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ ครับโอ๊ตก็ได้ศึกษานะครับ จากการ search ณปัจจุบันเลยนะครับ search จากใน แจ่งเมืองของโบราณของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเชียงใหม่เนี่ยประกอบไปด้วย4หัวเมือง สี่มุมเมืองนะครับ มุมเมืองตรงแต่ละมุมก็เรียกว่าแจ่ง ซึ่งบริเวณกำแพงเนี่ยปรักหักพังแล้วก็สูญสลายหายไปเลยนะครับ ที่เป็นกำแพงแต่ในโบราณจะมีกำแพงเมืองคล้ายๆกับกำแพงเมืองจีนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะมีลักษณะแบบนี้แบบเก่าๆนะครับ แต่ว่าแจ่งที่โอ๊ตอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าแจ่งหัวลินนะครับ แจ่งหัวลิน แจ่งหัวลินก็จะเป็นแจ่งที่ทุกๆแจ่งเนี่ยนะครับ จะมีความสมบูรณ์นะครับ อยู่ เป็นในๆนะครับ มีความสมบูรณ์ที่ ถ้าสมมุติว่าเราจินตนาการถึงแจ่งต่างๆ แล้วก็ประตูล้อมรอบแบบนี้นะครับเหมือนกับว่าเป็นกำแพงเมืองปกป้องประชากรที่อยู่ด้านในนะครับ เพื่อที่จะ มีประตูที่ปิดอย่างแน่นหนา เพื่อที่จะ ปกป้องประชากรหรือว่า ในส่วนของราชวงศ์นะครับ กษัตริย์ ในอดีตนะครับ แจ่งหัวลินนะครับ เป็น ที่โอ๊ตอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นชื่อว่าแจ่งหัวลินนะครับ แจ่งหัวลินก็ จะอยู่ เขาบอกว่านะคะในนี้บอกว่าอยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือ ที่มาของชื่อเนื่องจากเป็นจุดรับน้ำห้วยแก้วและ ดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ผ่านลินนะครับ ถือเป็นภูมิปัญญาระบบการระบายน้ำนะครับประปาในยุคโบราณนะครับ เชื่อมต่อถนนสุเทพออกไปยังดอยสุเทพนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ประมาณว่าในอดีตนะครับ ก็รับน้ำ จากบนยอดดอยลงมาตรงบริเวณของคูเมืองแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะเหมือนกับว่า ถ้ามีข้าศึกศัตรูมาก็ ไม่ให้ข้ามน้ำนี้ไปได้นะครับ น้ำก็ สันนิษฐานว่านะครับ น้ำก็คงไหล อยู่ตลอดเวลาทั้งปีนะครับ ก็ถือว่า เชียงใหม่ในยุค 700 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีระบบประปานะครับ การชลประทานที่โอ้โห มีความชาญฉลาดนะครับ คือ มันกว้างนะครับ ขนาดปัจจุบันนี้เราดูมันยังกว้างเลยนะครับ ถ้าเป็นอดีตนะครับ มันก็ต้องกว้างกว่านี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการก่ออิฐหรือว่า ในส่วนของทำให้มันมั่นคงตรงนี้นะครับ แต่โอ๊ตเชื่อว่าในอดีตมันต้องกว้างกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับ ที่ยังมีความกลิ่นอายของอดีตนะครับ อยู่ แล้วนะครับเทศบาลเชียงใหม่นะครับ ก็ได้ ประดับนะครับ ตกแต่งด้วยไฟนะครับสปอตไลท์เพื่อที่จะให้เห็นความสวยงามในตอนค่ำคืนยามวิกาลนะครับ ก็จะมีมนต์ขลังเชียงใหม่ก็มีเสน่ห์นะครับ และมีมนต์ขลังทำให้สวยงามนะครับ ตลอดทั้งคืนเลยนะครับ แล้วมีความรู้สึกไม่ได้น่ากลัวนะครับ แบบนั้นนะครับ ถ้า บริเวณนี้นะครับถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะสวยงามนะครับ มีกลิ่นอายของความเป็นเชียงใหม่นะครับ ในยุคอดีต ที่กลมกลืนกับวัฒนธรรมปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตึกรามบ้านช่องต่างๆ ก็สอดรับนะครับ กับ ตัวกำแพงนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ ในส่วนของเทศบาลเชียงใหม่ก็ได้ทำประวัติติดไว้เป็นศิลาจารึกนะครับ นะครับ ตรงนี้มีประวัตินิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็บอกว่านะครับ ได้บรรยายสั้น ๆนะครับ เข้าใจง่าย ๆว่า หัวรินนะครับ หัวรินหรือว่า หัวรินหมายถึงนะครับ หมายถึง หัวรินหมายถึงจุดเริ่มต้นนะครับ ของการรับน้ำด้วยการรับน้ำจากการผ่านรางน้ำรินนะครับ รางน้ำที่มีชื่อว่ารางน้ำรินนะครับ ในอดีตมุมนี้หรือว่าแจ่งนะครับ แจ่งสีภูมิ แจ่งคะตั้มนะครับ แล้วก็แจ่งกูเฮืองแบบนี้นะครับ มีสามแจ่งที่โอ๊ตกล่าวมา แล้วก็แจ่งที่สี่ตรงนี้ก็เรียกว่าแจ่งหัวรินนะครับ แจ่งก็คือมุมเมืองเนาะที่ยังมีซาก ปรักหักพังที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แล้ว กำแพงเมืองนี้เป็นที่รับน้ำจากห้วยแก้วลงมานะครับเพื่อรับน้ำใช้ในเมืองเห็นไหมครับ มีความฉลาดมากเลยนะครับ ในระบบการจัดน้ำของคนในอดีตนะครับ แล้วก็เมืองเรียกมุมเมืองกำแพงเมืองนี้ว่าแจ่งหัวรินนะครับ ป้อมนี้ แล้วก็ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ป้อมนี้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ ในสมัยเจ้ากาวิละนะครับ ประมาณปีพ.ศ. 2144 นะครับ ว้าว 44 ลงตัวเลยก็ถือว่าเอ๊ะทำไมโอถึงได้ฝันแบบโอ้โหเพิ่งรู้เลยเนี่ยปี2144 ว้าว exactly คือโอ๊ตจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากุรุตนะครับกุรุตก็คือการเอา 12 มาคูณ 12 มอเตอร์ไซค์โอ๊ตที่เป็นรถยามาฮ่านะครับ คันเก่า เลขทะเบียน 144 อย่างนั้นเลยนะคะ ว้าว ขนลุกโอ้ยทำไมมันแบบ เอ๊ะ หรือว่าเราหลุดมิติอะไรบางอย่าง เราค้นพบหาตัวเองเจออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ ว้าวจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะไปยืนยันในวันหลังนะครับสำหรับการไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิป ในอนาคตนะครับ คือโอ๊ตจะยืนยันเลยว่ารถเลขรถทะเบียนของโอ๊ตนะครับ มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะครับ เลขทะเบียนรถ144จริง ๆ นะครับ มันเหมือนเป็นปริศนาอะไรบางอย่างนะครับ แล้วโอ๊ตเองก็เกิดวันที่ 4 เดือน 4เมษายนนะครับ แล้วก็เกิดวันอังคารปีมะเส็งด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนกับว่ามาไขปริศนาความลับอะไรบางอย่างเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับว่าหลุดมิติ <laughs> หลุดภพข้ามภพข้ามชาติอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนเลยนะครับกับกฎแรงดึงดูดอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ ตื่นเต้นนะครับ รู้สึกว่า ขนลุกฟู่มาเลยนะครับ ตอนที่โอ๊ตเจอว่าพ.ศ. 2144 อย่างนี้นะครับ ในการบูรณะ คือความหมายก็คือเมืองเชียงใหม่อ่ะวันนี้นะครับปีนี้อย่าสร้างขึ้นมา 726 ปี อย่างที่โอ๊ตเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วทีนี้นะครับ 726 ปี แต่ว่าในปีพศเจ้ากาวิละเนี่ยคือได้บูรณะอีกทีหนึ่งแสดงว่านี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมายาวนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะศึกษามันน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก็อยากจะศึกษาประวัติศาสตร์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เรามีความสนใจเห็นไหมครับมันมีความเกี่ยวโยงกับตัวเรา แล้วก็ว่า ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ก็ฝันแล้วก็มาตรงนี้มาทำแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีตัวของศิลาจารึกที่แบบว่า ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็บอกแบบในเรื่องของประวัติแบบนี้นะครับ <laughs> เหมือนกับว่ามาค้นพบตามหาอดีตอย่างนั้นเลยนะครับ สังเกตได้ว่าด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดแม่ของโอ๊ตด้วยนะครับ ก็จะต้องกลับไปนะครับ ทานข้าวกับแม่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มันก็พลบค่ำลงแล้วนะครับ ก็ขอลาไปกันไปก่อน มาพบมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe รัวรัวรัวเลยนะครับ แล้วก็ พบใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ชมโฆษณาจากคลิปของโอ๊ตจนจบด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity